สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ แนวหน้าพาดหัวข่าวนะครับบอกว่าอ้าว โป๊ะแตก ที่แท้ผู้สมัครก้าวไกลพาแท็กซี่เสื้อแดงบุกเพื่อไทย เนื้อหาใจความเริ่มต้นอย่างนี้นะครับ จากกรณีที่กลุ่มที่เรียกตัวเองว่าเป็นกลุ่มแท็กซี่ทวงคืนความยุติธรรม และก็กลุ่มแท็กซี่อิสระเพื่อสังคม ทั้งสองกลุ่มเนี่ย ได้เดินทางไปที่ หน้าที่ทำการพรรคเพื่อไทยอาคาร OAI Tower ถนนเพชรบุรีตัดใหม่เมื่อวันที่ 8 สิงหาคม แล้วก็ประกาศว่าจะขอยุติการเป็นสมาชิกครอบครัวเพื่อไทย โดยอ้างว่าพรรคเพื่อไทยเนี่ยตระบัดสัตย์ไปร่วมจัดตั้งรัฐบาลกับพรรคภูมิใจไทย พร้อมกับประกาศเลิกสนับสนุนด้วยการวางพวงหรีดเผาบัตรครอบครัวเพื่อไทยและถอดเสื้อแดงใส่พานคืนให้กับพรรคเพื่อไทยตามข่าวที่เสนอไปแล้วนั้นนะครับ ล่าสุดครับมีผู้ไปขุดข้อมูลนะครับแล้วก็พบว่าคนที่ไปร่วมกิจกรรมกับกลุ่มแท็กซี่หนึ่งในนั้นคือนายสดิษฐ์ใจเที่ยง ซึ่งเป็นผู้สมัครสสปาร์ตี้ลิสต์ลำดับที่ 64 ของพรรคก้าวไกล แล้วก็เป็นแกนนำในการเคลื่อนไหวโจมตีพรรคเพื่อไทยในครั้งนี้นะครับแล้วก็ยังเคยออกมาเคลื่อนไหวผลักดันโครงการแท็กซี่ก้าวหน้าใช้รถไฟฟ้าเคยหนุนผับบาร์ปิดตี 4และค่าแท็กซี่สตาร์ท 40 บาทถึง 45 บาทด้วยนะครับ ขณะเดียวกันเนี่ยนายณัฐวุฒิบัวประทุมซึ่งเป็นรองหัวหน้าพรรคก้าวไกลก็ยอมรับนะครับว่านายสดิษฐ์ยังถือว่าเป็นผู้สมัครสสบัญชีรายชื่อของพรรคก้าวไกล โดยสถานะการสมัครสสของพรรคนั้นมาจากหลายวิชาชีพและทราบว่านายสดิษฐ์เป็นนายกสมาคมที่ดูแลด้านแท็กซี่ ส่วนการออกมาเคลื่อนไหวทางการเมืองนั้นต้องให้เป็นอิสระนะครับและก็ยืนยันว่าพรรคก้าวไกลเนี่ยไม่ได้สั่งการไม่ได้เกี่ยวข้องและเท่าที่ทราบนายสดิษฐ์ก็เป็นแกนนำเสื้อแดงมาโดยตลอด แต่เมื่อมีข่าวออกมาในลักษณะแบบนี้คงต้องมีการพูดคุยและก็สอบถามว่าเกิดอะไรขึ้นแต่ทางพรรคก็เคารพการแสดงออกของทุกคนนะครับ การเคลื่อนไหวของ นายสดิษฐ์เนี่ยต้องถือว่าเป็นเรื่องส่วนตัว ทางพรรคคงจะไปควบคุมอะไรมากไม่ได้หรอกครับแต่ยืนยันได้ว่าไม่ได้เกี่ยวกับการสั่งการของพรรคอย่างแน่นอน ขณะเดียวกันครับเพจดังที่ใช้ชื่อว่าสติค่ะลูก เพจนี้ได้มีการโพสต์ข้อความนะครับแล้วก็บอกว่า ถ้าเกิดทุกคน ติดตามข่าวนี้แบบผ่านๆเนี่ย จะเป็นข่าวที่มีกลุ่มคนอ้างว่าเป็นคนเสื้อแดงมาก่อนและออกมาแสดงความไม่พอใจใส่พรรคเพื่อไทยที่ไม่ร่วมกับพรรคก้าวไกลในการจัดตั้งรัฐบาล แต่ถ้าลองเจาะให้ลึกเนี่ยนะครับจะพบว่าอ้าวนี่เด็กก้าวไกลที่มาป่วนเพื่อไทยนี่หว่าแทงกันยับแล้วบอกว่ารักกันก้าวไกลการละครไหมล่ะคุณ ขณะเดียวกันเนี่ยนะครับนายสมบัติทองย้อยซึ่งเคยเป็นแกนนำกาดเสื้อแดงมาก่อนเนี่ยก็ได้โพสต์ภาพข้อความของนายสดิษฐ์ใจเที่ยงผู้สมัครสสปาร์ตี้ลิสต์พรรคก้าวไกล ขณะถ่ายภาพร่วมกับนายปิยบุตรแสงกนกกุลแกนนำคณะก้าวหน้าพร้อมกับระบุแบบสุดขำนะครับว่าฮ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 ่าก็แค่นั้นเอง